โอเค thank you พวก โอ้โหยโดนหอก ไอ้หอกเอ้ย ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน มาอยู่กับซุยในเกม Overwatch 2 นั่นเองยาโฮยาโฮยาโฮ วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า เหมยนั่นเอง วักลีเนาะ หรือที่เพื่อนๆต่างเรียกกันว่าอีเหมย การเล่นเหมยของผมจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยดีกว่า โอ้ย โอ้ยใช้กดผิดอีกแล้วเนาะผมชอบคิดว่าผมกดชิปแล้วมันจะวิ่งอ่ะ มันติดพวกเกมอื่นๆมาพวกนาฬกะพับจีอ่ะโหแผนที่แมปนี้มันเป็นยังไงกันวะ ต้องมากันตรงไหนอ่ะไปกันหน้าบ้านเลยปะ อ๋อหน้าบ้านเขาอยู่อ๋อเนี่ยอยู่นี่เหรอ ต้องเล่นตรงไหนอ่ะ ให้มันออกมาก่อนหนึ่งตัวปึ๊บแล้วเราก็ปิดไว้ไอ้ปิดได้มิด ปึ๊บ ปึ๊บ เกนจิโอ้ย Oh my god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  Oh my แอะ ผมโดนมอยล่าฆ่าเหรอ โอ้โหมันดูดนี่ว่ะ เพื่อนตายกันหมดเลย เหลือสองคนเอง เหมยยังแหลมอะเมื่อกี้เพราะว่าเราปิดไอ้นี่ไม่มิดแท้ๆเลยนะ ปึ๊บ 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 อืม อืม ปึ๊บ ปุ๊บโอ้โหเดี๋ยวเจ็บมากเลย โอ้ยโหยเกนจิมันมากันให้ อุ้ยโหยโอ้ยไม่ไหวแล้ว อึ๊บไปไหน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 จ้าเกนจิน้อย อึ๊บ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บขอหัวหน่อยขอหัวหน่อยโอ้ยไม่ตาย ปึ๊บ เพื่อนแกเข้ามาไม่ได้แล้ว ปึ๊บเอา ชิงโฉไหลโล อึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บอุ้ย ปึ๊บปึ๊บ อย่าให้มันเติมเลือดปึ๊บ ปึ๊บ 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 ผมต้องกดอันติแล้วใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บกัน นี่นี่ ลาก่อนลาก่อนบีเอื้อ ข้างหลังข้างหลังเข้าเหรอ อุ้ย โอ้โหย เว้ย โอ้ยติดบูทติดบูทเพื่อนเขาวิ่งเร็วด้วยไซ บึมบึม บึมบึม อยากอยู่ก็อยู่ไป อุ้ย เปิดอันติ โอ้ยเกียร์ตีวะ ตายสักทีเถอะ พูดโอ้โห มอยล่าดูดเราฟรีๆเลย ไม่เป็นไรแต่ทำให้แบบว่าเขาฮิวเพื่อนเขาไม่ทันไง เป็นแผน โอ้ยถ้าใครมาตายตรงนี้เนี่ย อ๋อเกนจิ เข้ามาถึงตรงนี้เลยเหรอวะ เสียงอะไรอ่ะ ไปไหนแล้ว ตายซะตายซะ อึบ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 อ้าวโอ้ยไม่ทัน ไม่น่าเสี่ยงเลยเมื่อกี้น่าจะฮิวก่อน น้ำแข็งฉันมันวัดไม่ได้อ่ะ เบาเบา อุ้มอุ้มอุ้ม อุ้ม อุ้ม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  เออเอ้ยโอ้โหสวยสวยเพื่อนสวยสวยสวย ตายห้าจะตายแล้ว ไปไหน แกจะไปไหนแกจะไปไหนแกจะไปไหนพวก ข้างบนนั้น ไว้ ไว้ ไปช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย โอ้ยอยู่เต็มหน้าเลยเว้ย ยิงมันยิงมันให้แตกไปเลย อุ้ย อุ้ย ว้าย เอานี่ไปกินแล้วกันเนาะ เอานี่ไปกินแล้วกันเนาะเอานี่ไปกินแล้วกันเนาะ ปึ๊บฟึบ เว้ยโดนแฮกโอ้ยโดนแฮก ข้างบนนั้นมีตัวแฮกอยู่ ตัดไม่ให้มันฮิวเพื่อนตัดไม่ให้มันฮิวเพื่อนตัดไม่ให้มันฮิวเพื่อนฮะ ปึ๊บ มานี่ โอ้โห โดนได้ไงวะ ยิงเกาะมันไปให้มันพัง อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยว อย่าคนนั้นอย่าคนนั้นอย่าคนนั้นโอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะบินอยู่คิดว่าฉันยิงแกไม่ได้เหรอ ปึ๊บ มอยล่ามอยล่ามอยล่าก่อน ไล่ฮาร์ดก่อนก็ได้มาฮาร์ดก่อนก็ได้ใครก่อนก็ได้ ไปไหนแล้ววะ Thank you ปึ๊บ เปลี่ยนเป็นแบทชั่นเหรอ แบนอุ้ยอุ้ย snipe อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย อึ๊บ วายวายวาย โอ้โหไม่มีใครฮิวเลย ใครผู้สาวไม่ใช้น้ำแข็งฉันคิดว่าเพื่อจะฮิวฉันเนี่ย พลังช่องฟิตฉันมาแล้ว อุ้ย มาทำไมอ่ะ มาทำไม ฮิวหน่อยฮิวหน่อย ชุบชุบชุบหวัดดีหวัดดีหวัดดีไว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 อู้แหวก โอ้แล้วอันติไม่สวยเลยโอ้โหเพื่อนตายหมดเลย ต้องมีใครสักคนหนึ่ง ที่ คอยกันอุ้ย นาง sniper อุ๊บแหวก โดนอะไรวะ เออ พ่ายแพ้ เอาทำไมฉันเข้ามากลางเกมเลยวะ นี่เราเข้ามาเติมคนหลุดนะเนี่ยอุ้ยอย่างนี้ถือว่าเราได้บุญไหม อุ้ยโอ้โหย อุ้ยเอาฆ่าใครฆ่าใคร ฉันฆ่าใครไปวะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังรถมา ไปไหนแล้ววะ พี่เสียงเหมือนอันติตัวไอ้นี่เลย จักแลนจักแลนจักแลนชื่ออะไรวะ โอ้ใครก็ได้ใครก็ได้ยิงฆ่ามันให้ฆ่ามันให้ นี่ไงอ้าวใครยิงวะ ปึ๊บ ปึ๊บไปไหนอ่ะไปไหน ไปฉันมากู้ที่ไปทีมนี้ละพวก ฉันจะทำให้ทีมของเราชนะ มันมาไหม มันมาไหมมายัง มายัง แล้วมันไปไหนแล้ววะ มารีกูกันมารีกูกันนี่แน่นี่แน่ ปึ๊บ หลังเข้าหลังเข้ามันจะมากดอันตีแน่เลย อึ๊บอุ้ยโอ้ย อึ๊บ อึ๊บอาจ้า เราต้องปิดทางไว้ อึ๊บ เออแหวก มันแปะระเบิดไว้อ่ะดูดิ <laughs> มันแปะระเบิดไว้ ไอ้เวน โอ้โห หมดทีมไอ้ระเบิดน้อยนั่นมันโหดมากเลยแฮะ อุ้ย ฟูฟู ฟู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  โดนบ้างไหมนี่ ฟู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  ฟูฟูฟูตายไหม ตายไหมไม่รู้ เจ๊ ไอเมอร์ซี่นั่น ให้เพื่อนจัดการแล้วกันเรายิงยากเหลือเกิน มีใครแอบแอบอยู่ไหมเนี่ย มีพวกแอบ assassin อะไรอย่างนี้ ปีนกำแพงไว้ มันต้องมาทางนี้อีกแน่เลยนี่ไงจากแรดจากลันจากแล้วโอ้ยมันไม่ตายอ่ะ อุ้ยอุ้ย พ่อมาพ่อมา ปิดไปก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บชุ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 บสลง อุ้ยใครอ่ะ อือ มันจะตายแล้วว่ะ ว้าย ตายแล้วตายแล้ว ฆ่ามัน ไอ้ตรงนั้นมันยิง วันนั้นมีคนยิงฟรีคนนึงอุ้ย อุ้ย ปุ๊บ อือ โอ้ยเมอร์ซี่เนาะเมอร์ซี่ เมอร์ซี่มันแอบอยู่ เบื่อ ใครก็ได้ไปฆ่าเมอร์ซี่อ๋อฉันนี่หว่าหน้าที่ฉันหรือเปล่า มันต้องหน้าที่ฉันแล้วมั้ยแต่เรายิงตัวบินบินไม่ค่อยโดนเลยเนาะ คือมันยิงยากอ่ะต้องให้แบบคนที่ projectile เร็วๆเขายิงให้ ปึ๊บอุ๊ยนี่ไง ไหวตาย ตายเงียบๆเลยเนาะ โอเค thank you พวกโอ้ยโดนหอกไอ้หอกเอ้ย ไปหามุมเปิดช่องฟิตดีกว่า ตรงไหนดีวะตรงไหนดีวะวิ อึ๊บ อึ๊บ ว้าฮ่าฮ่าตายไปเลย ปึ๊บ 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 นี่ปิดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยหลังเข้าหลังเข้า ไปไหนไปไหนไปไหนจ๊ะ เดี๋ยวก็ทำได้แค่นั้นละจ้ะ ฉันดันแล้วพวกฉันดันไม่สนใคร ปึ๊บปิด ปิด ดันไปดันไปพวกนั้นไป วุบ วุบ วุบผู้ฉีโฉผู้ฉีโฉ ผู้ฉีโฉ ไม่โดนเลยอ่ะผู้ฉีโฉ เอือ มีคนข้างหลังหัว ปาร่าอีกแล้ว ปาร่าทำตัวเป็น assassin โอ้โหดูมาดิ ยิงระเบิดเดียวประชิด แกมันร้ายมากนะปาร่า แต่เราดันได้ไกลกว่า ติดไว้ก่อน โอ้โหเข้า เจ็บปะดิเจ็บเลยดิ ข้างบนนั้นมันมีอ่ะ ปึ๊บ ปิดไว้ เอาข้างล่างก่อนเอาข้างล่างก่อนเอาข้างล่างก่อนโอ้โหแหวก Overtime แล้ว โอ้ยจักรแลตด้านตีแล้วว่ะแย่แล้ว อือ อือ ว้าฮ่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 า ฉันมาบุกแล้วจ้าอือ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 ว้าโดนจักรแลตจักรแลตจอแก ไปไหนไปไหนวะ ไล่ แก้แค้น ใช่เขาเรียกว่าการแก้แค้นกันละพวกแก ไปได้ ปึ๊บ ปึ๊บผู้ฉีโฉผู้ฉีโฉ ปึ๊บ อือ สวยเพื่อนสวย ว้าฮ่าฮ่าแกรู้จักพลังช่องฟิตผู้ฉีโฉของฉันได้ MVP เลยเนี่ยช็อตนี้ผู้ฉีโฉ <laughs> ไม่ได้ ช็อตเด็ดประจำเกมไหนดูซิ โอ้โหเก็บหนึ่งอ๋อเขายิง ulti จังแรดให้ว่ะโอ้โหโคตรโหดเลย งานตายหมู่แล้วนะเนี่ยเมื่อกี้ตบมือ